สวัสดีครับทุกคนพบกับผมปอพ่อครัวก้าวแรกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ให้ผมกินด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะตำส้มตำ เพราะผมเป็นมือใหม่นะจะลองดูว่ามันจะอร่อยยังไงนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับโอเค เราก็ใส่พริกไปก่อนนะครับ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร 10 เอา 10 เมตรก็พอนะ ต่อไปเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ ก็จะใส่กระเทียมเข้าไปนะ ไป โอเคประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ใส่มะนาวเข้าไปนะ เราก็จะ ตำ ใส่น้ำปลาเข้าไปนะ จะใส่ปลาร้า ไม่มีปูนะเอาแค่นี้ก็พอนะ จากนั้นใส่น้ำตาลเข้าไปนะ ให้หมดเลย ชิมดูก่อนว่ารสชาติมันใช้ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวน้ำปลานิดนึง เดี๋ยวเราก็เท มะละกอเข้าไปนะ นิดนึง ได้แล้วทุกคน เผ็ดมาก เดี๋ยวเราไปพบกันที่โต๊ะเลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะก็ได้มาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ กินให้หมดนะครับ เรามา กินกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะรสชาติ มีข้าวเหนียวมาด้วยนะครับ ใช้ได้นะ ขาดแค่ ปูแล้วก็ปลาร้านิดนึง ใช้ได้แล้วนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องป๋าพ่อครัวก้าวแรกด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะกิน จานนี้แล้วก็ ผักที่ตรงนี้แล้วก็ ข้าวเหนียว4ห่อให้หมดเลยนะครับ ไม่หมดคือไม่เลิก หมดไป1ห่อแล้ว ห่อที่สองนะครับ ผมตำส้มตำครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกก็อร่อยอย่างนี้แล้วถ้าครั้งที่สองอ่ะเปิดร้านได้แล้วนะครับ เผ็ด หมดไป ถุงที่สองนะครับ อร่อยมากครับผม ห่อที่สามครับ ก็มีน้ำครับ ทุกคน เรามากินต่อนะครับ ข้าวเหนียว ไปจิ้ม ส้มตำกินอร่อยมาก ห่อที่4แล้วครับทุกคน ผมกินห่อที่4เสร็จ ถ้าตรงนี้ไม่หมด ผมจบแล้วนะครับ ไม่กินต่อแล้วนะเผ็ดมาก ยิ่งดื่มเย็นก็ยิ่งเผ็ดมาก ตอนนี้ร้องไห้แล้วครับ น้ำตาไหลแล้ว ร้องไห้แล้ว ผมกินต่อไม่ไหวเลยนะครับ เอาสำหรับคืนนี้ก็ กินคำนี้เสร็จก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่า จะทำอาหารอะไรก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ พ่อครัวก้าวแรกด้วยนะครับ ปอพ่อครัวก้าวแรกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวไป ทำให้ปากต้องเผ็ดๆแล้วนะครับ โอเค คำสุดท้ายแล้วนะครับ